ว้าวทุก นี่เลิศมาก ซอสฉ่ำมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นจากร้านนี้เลยนะคะ ใกล้จะเปิดแล้วเดี๋ยวรอ เนื้อปลาอาหารทะเลสดๆ ปลาทะเลแบบสดๆเลยนะคะ มีหลากหลายเมนูระดับพรีเมียมเกรดดี กินแล้วคือนัวฟินมาก มาให้ชิมก่อนร้านจะเปิด อร่อยมากตั้งแต่ยังไม่เปิดก็คือเลิศจัดเต็มแบบจุกๆ ทุกคนดูสิ แล้วคือเนื้อปลาจะหายากแล้วก็เป็นปลาทะเลสดทานได้ปลอดภัยอร่อย คุณภาพดีพรีเมียมมาก ทีนี้นะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันคือเขาจะมีหลายเมนูมาก ทุกคนดูสิจัดแบบเลิศหรูนี่ร้านยังไม่ทันเปิดใกล้จะเปิดแล้ว รอได้เลยตามเพจนี้ไว้ว่าร้านเปิดตอนไหนในสุราษฎร์นะคะ เจ้าของร้านเพียวฟิชชิ่งนะคนดูสิหู ว่าอร่อยจริงนะ ราดไปทุกอันเลยก็ได้ ใหญ่เต็มปากเต็มคำหนึบมีความแบบชุ่มฉ่ำเนื้อมันจะค่อนข้างจืดจะไม่ได้เหมือนแซลมอนจะเป็นแบบเหมือนมี texture ของเนื้อปลาอยู่ ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ว่ารสชาติที่แปลกทุกชิ้นคือไม่เหมือนกันเลยเหมือนรวมมิตรปลาทะเลเอาไว้ในเซตนี้คือมันมีความแตกต่างกันทุกชิ้น บางชิ้นก็มีความนิ่มบางชิ้นมีความแบบเหนียว แต่อร่อยคืออยาก อยากชิมต่อมันเพลินนี้น่าจะมีความแบบคล้ายๆหมึกไหมหมึกหมึกหรือเปล่า หมึกหรือปลาแต่ว่าด้วยความ texture ของมันเห็นไหม อ่าเดี๋ยวลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง เป็นหมึกที่ไม่ได้แข็งมีความแบบลื่นๆนิ่มๆอร่อยทานคู่กับ น้ำซอสคือเลิศเลย แล้วก็ต้องเคี้ยวหน่อยนะ ทานคู่กับข้าวคือเลิศเนื้อข้าวเขาจะเป็นอย่างนี้อืมก็คือเหมือนข้าวญี่ปุ่นอะเหมือนข้าวปั้นอะ อร่อยมากเนื้อหมึกคือหวานมากต้องเคี้ยวให้ดีๆนะทุกคนต่อมาจะเป็นเหนียวนิดๆผสมกันก็จะมีความ อร่อยอีกแบบหนึ่งค่ะ ชิ้นสุดท้ายสีสวยมากเกล็ดเกล็ด หมดแล้ว